สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขากำลังใจละลาย เพราะว่าคุณน่ารักเกินไปแล้ว เขาเป็นใคร กำลังใจละลาย เพราะความน่ารักของคุณ คุณน่ารักเกินไปแล้ว เขาเป็นใคร เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คนที่เขา กำลังใจละลาย ใจละลายแล้ว กำลังใจละลาย เพราะว่าคุณน่ารักเกินไปแล้ว แก่แต่ไม่เก่า เป็นคู่ของคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า ความรักความเข้าใจ มีความสุข แค่คิดถึง คนที่คุณกำลังคบอยู่ คุณรักเขา เขารักคุณ คุณน่ารักมากสำหรับเขา เขาใจละลายละ อยู่ไกลคุณ คิดถึงคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง แล้วจะอยู่เป็นคู่กันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ต่อสู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา ไปด้วยกัน การต่อสู้ ความรักที่ต้อง เหมือนเอาชนะอุปสรรคปัญหาไปด้วยกัน ความเข้าใจกัน ส่องมอง คุณน่ารักเกินไปแล้ว เข้าใจละลาย คิดถึง เหมือน ความรักนี้เหมือนอยู่ไกลอยู่ห่างหรือต้องต่อสู้ เพราะเขาส่องมองคุณทางโทรศัพท์ ความรักความเข้าใจ ผู้ควบคุมถูกควบคุม เขาวงกต ดูพลังงานหลายรูปแบบ เป็นคนที่คุณกับเขาเข้าใจกัน มีความสุขที่อยู่ด้วยกัน จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า หรือบางคนบางท่านก็เป็นความรักที่ มีอุปสรรคปัญหา ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ยังอยู่ในเขาวงกตเป็นรักซ้อน แล้วเขากำลังใจละลาย เพราะคุณน่ารักเกินไปแล้ว ส่องมองคุณ ความรักนี้ต้องต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา เหมือนนี่ก็หลายๆคน หรือเขาจะยอมคุณ ผู้ควบคุม พลังงานหลายๆคน ความซับซ้อนหรือมีอุปสรรคต้องต่อสู้เอาออกจากอุปสรรคก่อน เขาวงกต ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการในความรักนี้ ความหวัง ต้องไกลต้องห่าง ต้องแก้ปัญหาก่อน เพราะเขาวงกต รักไม่ได้ เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแต่ยังรักไม่ได้ยังไม่สมหวัง รักแต่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ต้องไกลต้องห่างหรืออยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกล แล้วเขาก็กำลังใจละลายเพราะคุณน่ารัก คิดถึงคุณน่ะอยู่ใกล้คุณมีความสุขแต่รักไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ ถึงรักกัน แต่ก็ยังอยู่ในเขาวงกตได้แต่ส่องแต่มอง เพราะชีวิตความรักนี้ต้องต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันรักคุณที่เป็นคุณ ด้วยความแตกต่างเขาก็จะปรับตัวเข้าหาคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาเพื่อมีคุณอยู่เคียงข้าง คุณน่ารักน่ารักเกินไปแล้วสำหรับเขา คุณเป็นตัวของตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองถึงมีอุปสรรคปัญหาเขาก็จะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาจะเอาชนะอุปสรรคคุณจะเอาชนะอุปสรรคอะปรับตัวเข้าหากันคุณรักเขาที่เป็นตัวเขา ปรับตัวเข้าหากันได้ตอนนี้ยังรักไม่ได้แต่ก็มีทางออกได้ กระซิบสวาท อยากพูดอยากคุยอยากฟังเสียงคุณ คุณน่ารัก น่ารักเกินไปแล้ว คุณเหมือนทำให้หัวใจเขามีความสุขคิดถึง นิ่ง อันนี้นิ่งแต่ความคิดเขาก็ยังไม่รู้จะทำอย่างไรยังนิ่งๆรู้แต่ไม่พูดไม่พูดไม่บอกเขา กำลังใจละลายเพราะคุณน่ารัก เตรียมพร้อม วางแผนชีวิต เป็นคู่กับคุณ ถึงรักไม่ได้ถึงไกลถึงห่างถึงมีอุปสรรคอยู่แต่ก็วางแผนชีวิตเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะอุปสรรคปัญหาจะออกจากอุปสรรคปัญหานี้ได้ ได้สมหวังที่ไม่สมหวังที่ยังรักไม่ได้อะที่ยังไม่สมหวัง มีอุปสรรค มีทางออกได้เพราะเขาเตรียมพร้อมวางแผนแต่ดูเขานิ่งๆคิด ได้แต่ส่องมอง นี่ก็แอบมองแฟนคลับ ตามส่องตามมองชีวิตคุณแล้วคุณน่ารัก ใจละลายแล้วก็เห็นคุณมองคุณคุณอยู่ในหัวใจเขาคุณมีสุขเขาก็สุขคุณทุกข์เขาก็ทุกข์ไปกับคุณ คอยห่วงอยู่ห่างๆแล้วก็เป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน ถึงรักไม่ได้อะเป็นพลังงานของแฟนคลับตามส่องตามมองเป็นคู่เข้าใจกันแต่ยังรักไม่ได้ไม่สมหวัง เป็นปัญหาซับซ้อน ยังอยู่ในเขาวงกตหรือเป็นรักซ้อน แต่เขาก็จะ ไม่ว่าพลังงานใดเขาก็เตรียมพร้อมวางแผนชีวิตที่จะออกจากอุปสรรคปัญหา ได้เป็นคู่กับคุณ ความรักความเข้าใจ ส่องมองคุณ แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครอ่ะเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณรักคุณที่เป็นตัวของตัวเองตัวคุณเอง ต่อสู้อุปสรรคเป็นความรักนะตอนนี้ที่ยังไม่สมหวัง แต่ก็ ดูวางแผนหรือวางแผนร่วมกันจะสร้าง ครอบครัวออกจากอุปสรรคปัญหาไปด้วยกัน เขากำลังใจละลายเพราะคุณน่ารักเกินไปแล้วเพราะยังรักไม่ได้ยังไม่สมหวัง เรามาดู แล้วคุณคิดอย่างไรกับความรักตัวคุณเอง ความรักคุณเป็นอย่างไรคิดอย่างไร พออันนี้ยังรักไม่ได้ยังไม่สมหวังแต่ก็วางแผนเตรียมพร้อมแล้วความรักคุณเป็นอย่างไร อันนี้พลังงานคุณกับเขา พระศิวะ ห่วงแห่งความรัก มีความรักความสุข พบรักพบคนที่ถูกใจถึงที่ผ่านมาคุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิดที่ต้องการ ความรักที่ต้องใช้เวลาแต่คุณจะเจอคู่ที่ดี ที่ดูแลสนับสนุน คู่ที่ดีพระรามกับนางสีดา ความรักของคุณดูเหมือนจะเป็นคนเก่ากลับมาหรือคนที่คุณรอคอยคุณฝันคุณหวังคุณปรารถนาความรักของคุณอะ กว่าจะสำเร็จสมหวังเพราะพระรามกับนางสีดาเป็นความรักที่มีอุปสรรคปัญหาก่อนแล้วคุณถูกทำร้ายจิตใจถูกหลอกลวงผิดหวังเสียใจ ในที่สุดคุณก็จะพบคู่ที่ดี ที่รู้ใจคุณเข้าใจคุณ แล้วคอยส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองเพราะเขาหรือมีฐานะ ช่วยเหลือคุณ ห่วงแห่งความรักความสุข สมหวังในอนาคตถ้าตอนนี้อยู่ในห้วงแห่งความรักที่ไม่เข้าใจกัน ยังไม่ลงตัวยังไม่สมหวังคุณก็จะสมหวังในอนาคต พระรามพระเทวฤาษี ความรักที่รู้สึกอึดอัด ความรักที่ต้องรอคอยอ่ะความคิดของคุณอ่ะหน้าที่การงานการเงินประสบผลสำเร็จแต่ความรัก กว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจกันอ่ะต้องใช้เวลาในที่สุดคุณก็สมหวังพบคู่ที่ดี ถ้าไม่ใช่คนเก่าคนที่คุณรู้จักที่ไม่เข้าใจกันกลับมา ก็เป็นคนที่ คุณรักเขาเนี่ย เพราะห่วงแห่งความรักเป็นคนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง เทพพุทธ ความรักที่ลังเลไม่แน่ใจไม่สามารถตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด หรือเป็นคนที่คุณหรือเขาเองหรือตัวคุณ อันนี้เป็นพลังงานของความรักคุณ เหมือน พลาดโอกาสที่ดีที่จะบอกให้คนรักรู้ ว่ารักเพราะลังเลตัดสินใจไม่ได้ รักที่อยู่ในฝันความปรารถนารอคอย เมื่อคิดตัดสินใจก็คือความสมหวังท้าววิรุฬหก ความรักที่มาเติมเต็มชีวิตคุณ ดูแลคุณแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณต้องการคนเข้าใจคุณ พระพิรุณ ใบสรุปอันนี้ก็ย้ำซ้ำใช้เวลาพระพิรุณในที่สุดคุณก็จะพบคู่ที่ดีสำเร็จสมหวังเพียงความรักนี้ ใช้เวลามาก่อนแล้ว เหมือนคุณความรักคุณผิดหวังเสียใจ ความรักมาก่อน แล้วก็มาเจอคู่ที่ดีได้ หรือไม่คนที่คุณคบกันไม่เข้าใจกันในที่สุดกลับมา เพียงแต่ใช้เวลาดูคุณเพิ่งคบเพิ่งรู้จัก เขาก็จะเป็นคู่ของคุณอันนี้ห่วงแห่งความรัก แต่ความรักนี้เนี่ย ต้องใช้เวลา เรียนรู้ แต่พบกับความร่มเย็น ความสุข ความเข้าใจนะก็นี่ก็ย้ำสามคู่ที่ดีส่งเสริมสนับสนุนคุณเพียงแต่ใช้เวลา พินิจพิจารณา นี่ก็ใช้เวลาในความคิดของคุณดูอึดอัดวิตกกังวลอยากพูดอยากคุยเดินทางมาหาความเข้าใจ แต่ในที่สุดก็สมหวังไม่ว่าจะอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นใคร เพราะคู่ที่ดีพระรามกับนางสีดา จากไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกันปรับตัวเข้าหากันได้ เพียงใช้เวลาเท่านั้นความรักคุณก็จะสมหวังในอนาคต พลังงานความรักคุณ แล้วเรามาดูความรักเขา คนที่เขากำลังใจละลาย เพราะคุณน่ารักเกินไปแล้ว ความรักของเขาเป็นอย่างไร สถานการณ์เขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับความรัก แม่หมอขออภัย พระเกศมงคล พระรามแผงสอน อันนี้ก็อยู่ในห้วงแห่งความรัก รอให้มั่นใจต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ยังไม่แน่ใจความรักชอบเปรียบเทียบ เขาก็อยู่ในห้วงแห่งความรัก พระ ยาครุฑกับนางกากี วิตกกังวลในอนาคตว่าความรักจะเป็นอย่างไรจะสำเร็จสมหวังไหม ยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ว่าคุณจะรักเขาไหม เทพพฤหัสบดี นี่ก็ทบทวนทำความเข้าใจแก้ไขปัญหา รอให้มั่นใจ เพราะความรักเขา ที่ผ่านมาความรักที่แตกต่างที่ไกลห่าง ความรักที่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่คนรอบข้าง ความรักที่ต้องใช้เหตุและผลความเหมาะสม ฐานะ หน้าตาสังคม ความเป็นอยู่ ต้องเหมาะสม ต้องเหมือนตั้งกฎเกณฑ์ มีกฎระเบียบมากมายอะ ทบทวน คุณกำลังคิดพินิจพิจารณา ตัวเขาเอง อันนี้เราดูความรักของเขา คนที่เขากำลังใจละลาย เพราะคุณน่ารักเกินไปแล้ว เขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป วิตกกังวล รอให้มั่นใจแล้วเขาจะบอกคุณ ดูเขาเหมือนเขากำลังคบคุณ เป็นคนที่คุณคบด้วย เพียงแต่ความรักนี้ใช้เวลา แล้วเขายังไม่พูดไม่บอกคุณ มั่นใจ แล้วเขาจะพูดจะบอกคุณ ความรักที่ต้องแข่งขันหรือเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน ปรารถนาคนรักที่ซื่อสัตย์จริงใจ คบกันเป็นเหมือนเพื่อน เขา ดูวิตกกังวลกับความรัก มองไม่เห็นแสงสว่าง เคยผิดหวังมาก่อน วุ่นวายกับความรัก เสียใจผิดหวัง ทุกข์ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เขา เหมือน แต่เขาก็มีทางออกได้นะ คิดทบทวน ตึกตองใคร่ครวญค้นหาทางออก ว่าจะทำอย่างไรกับความรัก ความคิด ใช้เหตุและผล เพราะเขาเคยทุกข์หรือผิดหวังมองไม่เห็นแสงสว่าง ว่าจะทำอย่างไร แต่เมื่อเขามั่นใจแล้ว แน่ใจว่าคุณคือคู่ ว่าคุณรักเขา หรือใช้เวลาที่คบกัน เพราะพลังงานของคุณก็ใช้เวลา นี่ก็ใช้เวลา คิดตัดสินใจ แล้วก็เหนื่อยล้า ดูเขาเจ็บปวดกับความรัก วุ่นวาย ทุกข์ เหนื่อยล้ากับความรัก นี่ก็ความรักที่ทำร้ายจิตใจ เสียใจ ผิดหวัง วิตกกังวล แล้วอีกใบเป็นอย่างไร สร้างครอบครัวที่อบอุ่น พระวิษณุกรรม นี่ก็ย้ำซ้ำใช้เวลา รอให้มั่นใจ รอให้แน่ใจ ต้องการความรักคนเข้าใจอะ ความรักที่ดูแลเอาใจใส่ สถานการณ์ความรักเขาดูจะวิตกกังวลมองไม่เห็นแสงสว่าง ยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจเมื่อคิดตัดสินใจเมื่อแน่ใจแล้วเขาจะพูดจะบอกแล้วตัดสินใจความรัก เรามาดูชีวิตเขา เขาเป็นอย่างไรตอนนี้ สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร3ใบชีวิตเขา คนที่เขากำลังใจละลายเพราะว่าคุณน่ารักเกินไปแล้วใจละลายเพราะคุณรักคุณแต่มองไม่เห็นแสงสว่างมองไม่เห็นหนทาง ต้องมั่นใจก่อนแล้วชีวิตเขาเป็นอย่างไร3ใบ ห่วงแห่งความรักกามเทพหรือเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ชีวิตใหม่ที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเขา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีชีวิตเขาพระพิฆเนศทรงหนู พระพาย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆเข้ามาช่วงเวลาที่เขาต้องปรับตัวเขาเข้าไปเหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนแปลงตัวเขาปรับปรุงไม่ว่าการงานการเงินแล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวเขาไปในทางที่ดีหรือในตอนนี้ดูเขาต้องการความประสบผลสำเร็จเขาไม่อยู่นิ่งเฉยเป็นคนที่ขยันหรือใช้ความคิดในหน้าที่การงานอยู่ตลอดเวลาที่ต้องใช้เวลาหรือเดินทางติดต่อสื่อสารงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารไม่หยุดนิ่งต้องปรับปรุง เดินทางหรือปรับตัวเขาเองจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วเขาต้องการความสำเร็จ ถ้ามองในหน้าที่การงานนะต้องการความสำเร็จในชีวิตการงานแล้วทำให้เขาผันแปรทางอารมณ์ดูหงุดหงิดง่ายวุ่นวาย วิตกกังวลแต่เขาก็สามารถรักษาความสุขุมเยือกเย็นความนิ่งไว้ได้ ดูวุ่นวาย พระพายทุกอย่างไม่แน่นอนเข้ามาให้เขาแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาเองอยู่ตลอดเวลาแล้วอย่างไรแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในชีวิตเขาตอนนี้ แล้วเขา กำลังใจละลาย เพราะรักคุณ คุณน่ารักเกินไป อีกใบอย่างไร เป้าหมายนะวุ่นวายวิตกกังวลปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็ประสบผลสำเร็จบรรลุเป้าหมายที่เขาคิดเขาต้องการตั้งใจไว้ ไม่ว่าเรื่องงานเงินความรักพอใบแรกขึ้นมาห่วงแห่งความรัก ความรักฝันปรารถนาจะมีคู่อยู่กับคนรัก แล้วเขา เหมือนคาดหวังกับคู่กับคุณไว้สูงและสมบูรณ์แบบต้องเพียบพร้อมดีพร้อมที่เขาต้องการคือคุณแล้วเขาก็รอคอยได้ แก้ไขจนกว่าจะสำเร็จบรรลุเป้าหมายที่คิดที่ตั้งใจและเป็นเรื่องความรักการงานการเงินสมหวังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอันนี้เราดูชีวิตเขา แล้วเรามาดูว่า เขากำลังใจละลาย เพราะคุณน่ารักเกินไปแล้ว เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เนี่ยความรักนี้ต้องเอาชนะอุปสรรคเพราะต่อสู้ กลัวคุณหลุดลอยไป ความไกลความห่าง ถ้าเขาไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาจะเสียใจมาก เพราะเขาใจละลาย เพราะคุณน่ารัก แล้วก็กลัวคุณหลุดลอยไปจากเขา เขาวนกลับมาหาคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเขาก็มีแต่คุณ กลับมาหาคุณ ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่รอด ตอนนี้เขาอยู่ในความพังหรือวิตกกังวล นี่ก็วิตกกังวลกลัวคุณไปจากเขา แล้วความรักที่เปราะบางพร้อมที่จะพัง ทั้งสุขและทุกข์ น้ำผึ้งและยาพิษ เป็นอุปสรรคของเขาคือความทุกข์วิตกกังวล เขาอยากผูกมัดคุณไว้กับเขา เสน่หา เขาหลงเสน่ห์คุณ เพราะเขาเหมือนย้ำซ้ำเหมือนเดิมว่าเขากำลังใจละลาย เพราะคุณน่ารักเกินไป แล้วกลัวคุณไม่รัก กลัวคุณหลุดลอยไป แล้วถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร เขาจะไม่ยอมแพ้ จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ แต่เขาก็ยัง กลัววิตกกังวลความรักที่ไม่สมหวัง นิ่งคิดหาทางออกรักมั่นคง แต่ก็ยังดูนิ่งๆ บาป เขาวิตกกังวล ความผิด ทั้งปวงที่เคยทำหรือเคยต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหา แต่เขาก็วางแผนเตรียมพร้อมที่จะออกจากอุปสรรคปัญหา แล้วเรามาดูว่า ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้เป็นอย่างไร ความรักเป็นอย่างไรนะตอนนี้ ห้วงแห่งความรัก อันนี้ก็เทพศุกร์ ไม่คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ เพราะอยู่ในห้วงแห่งความรัก อันนี้เราดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ห้วงแห่งความรัก ความเสน่หา มีความสุข ความรัก สมหวัง รวดเร็ว รักที่รวดเร็ว หรือต้องการออกจากปัญหาที่รวดเร็ว และก็พบรักที่รวดเร็ว รักที่ต้องแก้ไขนะใช้เหตุและผลทบทวน ตึกตองใคร่ครวญทบทวนหาทางออกแก้ไข ความเหมาะสมเป็นความรักหรือผู้ใหญ่แนะนำให้ ความรักที่แตกต่างไกลห่าง ต่างชาติต่างศาสนาพบรักในหน้าที่การงาน อันนี้ความรัก ต้องการออกจากปัญหาที่รวดเร็ว แล้วอีกใบ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา เทพพระอังคาร ยังมีอุปสรรคต้องแก้ไขเพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จรออยู่ แล้วในอนาคตจะเป็นอย่างไร ความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ก็ยังมีปัญหาต้องแก้ไขก่อน ยังมองไม่เห็นแสงสว่าง อันนี้ความรักนี้ใช้เวลา กว่าจะเข้าใจนะมีปัญหาต้องแก้ไข แล้วใต้สำรับบอกว่าอย่างไร ราหู ดูต้องแก้ไข เพราะย้ำซ้ำความรักนี้ต้องต่อสู้เอาชนะได้แต่มองก็ยังอยู่ในเขาวงกต ยังรักไม่ได้ แต่ปรับตัวเข้าหากันได้ ถึงมีอุปสรรคก็แก้ไขได้ อันนี้ก็แก้ไขได้ มาถึงเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมระหว่างคุณกับเขา ค่อยคิดค่อยแก้ไข ด้วยตัวคุณเองก็รู้สัมผัสได้ มีสัมผัสที่6 มีลางสังหรณ์ที่ดี คุณรู้ว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่จะคิดที่จะแก้ไข ยังเป็นความมีความรักที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเรามาดูว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณจะทำอย่างไร เขา เหมือนในหัวข้อกำลังใจละลาย เพราะคุณน่ารักเกินไปแล้ว คิดอย่างไรกับคุณจะทำอย่างไร ระหว่างคุณกับเขา ยังมีปัญหาต้องปรับตัวต้องแก้ไข หาทางออก ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ไม่รู้จะทำอย่างไรกับความรัก พระเกศมงคลก็สมหวังได้ เพียงแต่ เหมือนใช้เวลาหรือความรักนี้ไกลห่างความแตกต่างต้องอยู่กับความเหมาะสม ฐานะสังคมความพร้อม เทพจันทร์ ต้องคิดต้องเลือกอยู่ในความวิตกกังวลนะ ไม่รู้เราต้องปรับตัวเข้าหากัน เปลี่ยนแปลงปรับปรุง ห้วงแห่งความรัก แต่เขารักคุณ วันนี้ก็ย้ำซ้ำความรัก อยู่ในห้วงแห่งความรักความเสน่หาหรือคุณรักเขา เขาว่าเขามองว่าคุณคือคนที่เขารักที่จะแต่งงานด้วย ฝันอยู่ในห้วงความฝัน ความรัก ปรารถนาที่อยู่ใกล้คุณมีคุณเป็นคู่ มองความรักในแง่ดีต้องเหมือนต้องสมหวังแล้วทำอย่างไร แต่ก็ยังซับซ้อนพระยาครุฑกับนางกากี ความรักนี้ต้องใช้สติพินิจพิจารณา ด้วยความรักที่ยัง เหนื่อยล้าต้องหาทางออก อันนี้ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา แล้วอีกใบ เขาจะทำอย่างไร กับคุณ เป็นคู่ ในที่สุดคุณคือคู่ของเขา ปรับความเข้าใจ ความสมหวัง แก้ไขปัญหาได้ เข้าใจกันได้ เป็นคู่กัน ได้แต่งงาน เขารักคุณ นะพ่อนี้ก็ย้ำซ้ำ คนที่คุณรักเขารัก แต่เพียงตอนนี้ยังมีปัญหา ระหว่างคุณกับเขายังรักไม่ได้ เรามาดูว่า บุคลิกนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างไร เป็นใคร เป็นอย่างไร เรามาดูย้ำซ้ำ 3 ใบ นิสัยใจคอ บุคลิกเขา เป็นคนอย่างไร เป็นอย่างไร ใบแรก เทพเสาร์ เทพเสาร์ดูเป็นคนที่ ดูอ่านเดาใจได้ยาก หรือเขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ คิดพินิจพิจารณา ต้องเผชิญอุปสรรคเหนื่อยล้า แต่ด้วยตัวเขาเองเก่งแกร่งอะหวาดระแวง ระวังภัย อ่านเดาใจยาก หรือเป็นคนที่ เหมือนมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสมถะเรียบง่าย ขยัน ดูเขาดูหงุดหงิด ดูเศร้าๆ ดูวิตกกังวลอะ มากมายปัญหาให้เขาแก้ไข ณ ตอนนี้ นี่ก็เป็นบ่วง สถานการณ์ชีวิตเขายังเป็นบ่วงที่จะดึงรั้ง เขายังทำอะไรไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ต้องใช้เวลา พระอรุณเทพบุตร เขาจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่ดี และเขาเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ขยัน ใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุง มีความกระปี้กระเป๋ากระตือรือร้น ชีวิตเขาเหมือนสดใสพร้อมที่จะต่อสู้ มีความขยัน ทำงานได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน มองการไกล คาดการณ์ได้แม่นยำ บางครั้งเขาก็เหมือนเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองอะ เมื่อเขาว่าถูกแล้วก็คือความถูก เชื่อมั่นในความคิดของเขา สถานการณ์ตัวเขา แต่เขาก็จะเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงการเดินทางการความสำเร็จสมหวังตัวเขาเอง ไม่อยู่นิ่งเฉย แล้วเรามาดูว่า เขากำลังใจละลาย เพราะว่าคุณน่ารักเกินไปแล้ว ถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไรอีก บอกว่า ฉันกลัวว่าคุณจะไม่ยกโทษให้ กลัวว่าคุณจะไม่รักเขา ดูเขา เขาบอกว่าเขากลัว ความวิตกกังวลอะ พยายามสามีแต่ความวิตกกังวล ความคิดของคุณทำให้เขาเป็นบ้า เป็นบ้าเพราะความคิด ความพูด เพราะตัวคุณเขาจะเป็นบ้าเพราะคุณแล้ว ฉันจะดำเนินการเร็วๆนี้ โปรดเชื่อในตัวเขา เขาจะติดต่อสื่อสารหรือพูดหรือจะทำอะไรสักอย่างในเร็วๆนี้ ให้คุณเชื่อเขา เชื่อใจเขา เขาจะแก้ไขปัญหาหรือทำ ทักสักอย่างในอันใกล้นี้ ฉันไม่เคยคาดหวังว่าจะตกหลุมรักคุณเร็วขนาดนี้มาก่อน ไม่ได้คาดหวังคาดคิดว่าจะรักคุณ เขาก็รักคุณ ตอนนี้เขากำลังเตรียมวางแผน แล้วเขาจะเหมือนเขาบอกว่าให้เชื่อใจเขา เขาจะดำเนินการเร็วๆนี้ กำลังคิดกำลังหาทางพูดหรือจะคุยสักอย่างอ่ะ เขาจะดำเนินการให้คุณรู้ ฉันรู้ว่าเราเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณทางความรู้สึก ถึงอยู่ไกลก็เหมือนผูกพันกัน พูดคุยทางความรู้สึก ใต้สำรับบอกว่า ตอนนี้ฉันกำลังให้ความสำคัญกับตัวเอง ดูแลตัวเขาเอง แก้ไขปัญหาดูแลตัวเขาให้ชีวิตเขาดีขึ้นมีความสุขแล้วนำความสุขมาให้คุณ